สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็มาถึง อี พี ที่สามแล้วนะคะสำหรับรายการให้ DR.J ดูแลรอยยิ้มคุณนะคะสำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องช่องปากแล้วก็สุขภาพฟันกันเหมือนเดิมนะคะ พร้อมเสริมสร้างรอยยิ้มที่ยั่งยืนให้กับคุณด้วยค่ะ อี พี นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเอ่อของรากฟันเทียมนะคะ คุณหมอคะรากฟันเทียมเนี่ยคืออะไรอะคะ
รากฟันเทียมก็คือรากฟันเทียม
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยค่ะ เวลาเราถอนฟันไปเนี่ยค่ะ นี่การที่จะใส่ใส่ฟันได้ดีที่สุดเนี่ยค่ะ ตอนนี้มันก็มีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นก็คือรากฟันเทียม
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าความใกล้เคียงกับฟันจริงที่เรามีอยู่เนี่ย มันใกล้เคียงเกือบจะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่า
อ่า เพราะว่าเดิมเนี่ยค่ะ การใส่ฟันก็จะมี ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยมันก็จะมีแบบถอดเข้าออกได้กับแบบติดแน่นถอดเข้าออกได้ก็คือใส่เพจพลาสติกลงไปแล้วก็มีตะขอเกี่ยว
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันตัวนี้มันก็จะทำให้บางคนที่ดูแลรักษาความสะอาดไม่ดี มันก็มีปัญหาตามมาตัวตะขอที่ไปเกี่ยว
ค่ะ
ตัวเพจที่ไปวางทำให้ฟันผุง่าย
อ่า
ทำให้เกิดกลิ่นปาก
ค่ะเหล่านั้นซึ่งก็คือฟันปลอมใช่ไหมคะ
หรือใช่ ใช่หรือว่าใส่ฟันแบบติดแน่นก็ต้องไปกอฟันข้างเคียง แล้วก็มีนวัตกรรมรากฟันเทียม
อืม
นี่การที่ทำรากฟันเทียมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะเกิดจากคนที่ถอนฟันไปแล้ว
อืม อ่า
แล้วก็อยากจะใส่ฟันเนี่ยให้ได้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
ค่ะ แสดงว่ามันจะมาทั้งรากแล้วก็ทั้งฟันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนซี่ฟันซี่ใหม่ของคุณเลย
ใช่ค่ะ เพราะ เพราะว่ามันก็จะผ่านก็รากฟันเทียมค่ะ มันก็คือเราก็จะต้องทำสองขั้นตอน
อืม ค่ะ
ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องหลังจากถอนฟันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราต้องรอให้แผลเนี่ยมันหายสนิทสักประมาณแปดอาทิตย์โดยทั่วไป ใช่ แล้วเราถึงจะมาใส่รากฟันเทียมได้ นี่การใส่ขั้นรากฟันเทียมเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเราเอา เราเอาไทเทเนียมเนี่ยใส่ลงไปในเหงือกของเรา
ค่ะ
ในจุดที่
อ๋อ
เราถอนฟันไป นี่การจะใส่ตรงนี้ค่ะ มันก็เอ่อไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะใส่ลงไปได้
ค่ะ
เราก็จะต้องมาเอ็กซเรย์ขากรรไกรก่อนว่าหนึ่งความหนาแน่นของกระดูกมันพอเพียงไหม สองความหนาของกระดูกเนี่ยมันพอเพียงที่จะให้รากมันใส่ลงไปไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นขั้นตอน
อืม
แต่ง่ายๆก็คือว่า
ค่ะ
รากฟันเทียมคือเราใส่ไทเทเนียมเนี่ยลงไปในเหงือกของเราเพื่อให้มันเป็นรากขึ้นมาก่อน
ค่ะ
แล้วเราถึงจะใส่ฟันลงไปอีกครั้งหนึ่ง โดยทั่วๆไประยะเวลาที่ที่ในการใช้ทำรากฟันเทียมเนี่ยค่ะ ถ้าเรานับจากเดย์ที่เราถอนฟันไปเนี่ยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ สอง เดือน แปดวีค
ค่ะ
และหลังจากนั้นเรามาฝังรากเทียมเราก็จะรอไปอีกประมาณ สอง เดือนเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะระยะเวลารวมใช้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
สี่ถึงห้าเดือน
หลังจากที่เราถอนฟันไป
อ๋อ
ถ้าเรานับจากเดือนตรงนั้น แต่ว่าลักษณะของการทำรากฟันเทียมตอนนี้ค่ะ เอ่อ success rate คืออัตราการประสบผลสำเร็จเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงสูงมาก เพราะเนื่องจากว่า
อื ม
เครื่องไม้เครื่องมือมันก็ดีขึ้น อะไรมันก็เป็นดิจิทัลมากขึ้น
ค่ะ
มันสามารถที่จะวัดได้ว่าความหนาของกระดูกมันเท่าไหร่
อ๋อ
เราใส่ลงไปเนี่ยเท่านั้นเลย หรือว่าขนาดของรากที่เราจะใส่ไปเท่าไหร่ เราก็จะกรอช่องให้มันพอดีกันเป๊ะๆ เครื่องมือมันจะสัมพันธ์กันไปหมดตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะมาทำรากฟันเทียมเนี่ย ก็ต้องคิดถึง ดี ดี เอส Clinic เลยเนาะ
ใช่ ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วคุณหมอเอ่อช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการดูแลรากฟันเทียมหน่อยได้ไหมคะ
จริงก็มันก็คือการที่เราใส่รากฟันเทียมเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นฟันแท้ๆของเราด้วย ไม่ใช่รู้สึกว่าใส่รากฟันเทียมแล้วมันจะไม่ผุไม่อะไรอีก ใช่มันไม่ผุ แต่มันสามารถที่จะเหงือกอักเสบได้ถ้าเราดูแล
ค่ะ
รักษาไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องแปรงฟันดูแล
อืมค่ะ
เอ่อ มีแปรงซอกฟันเข้าไปให้ถึงตรงจุดที่รากเทียมมันใส่ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้า ถ้าเราจะเสริมนิดนึงก็อาจจะใช้น้ำยาบ้วนปากเนี่ย เอ่อช่วยได้ค่ะ
อืม
ช่วยได้นะ
ค่ะ อ๋อ เห็นว่าของ DR.J เนี่ยก็มีน้ำยาบ้วนปากด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นตัวนี้เนอะ
ค่ะ
น้ำยาบ้วนปาก DR.J นะคะ ตอนนี้ก็มีสามกลิ่นใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ก็มีอยู่สาม สามกลิ่นที่เราใส่ แต่ว่า main in main หลักของวัตถุดิบที่เราใส่ลงไปตรงเนี้ย มันก็จะเหมือนกันทั้งสามตัว แต่เราใส่เป็นสามกลิ่น
อืม
ตัวเนี้ยค่ะ มันจะช่วยอะไรเราเชื่อว่าบางทีเราแปรงเนี่ย มันอาจจะได้เข้าไปไม่ถึงทุกซอก แต่ตัวนี้มันเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นเวลาเราบ้วนปากเข้าไปอมสักหนึ่งนาทีเนี่ย มันไหลเข้าไปทุกซอกของฟันอยู่แล้ว มันก็จะช่วย ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในจุดที่เราอาจจะแปรงฟันเข้าไปไม่ถึง ช่วยลดการอักเสบของเหงือกในจุดที่เราแปรงฟันไม่ถึงนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ตัวนี้บางตัวบางกลิ่นตัวนี้ค่ะ เราก็ใส่อาจจะมีตัวที่ช่วย อย่างตัวนี้เราใส่ลาเวนเดอร์เข้าไป main ingredient ที่มากขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ก็ลาเวนเดอร์ตัวนี้มันก็ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้มากขึ้นนิดนึง มันก็อาจจะช่วยลดฟันผุได้นะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับรากฟันเทียมนะคะ แล้วก็จินก็จะได้เออรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆของ
ค่ะ
DR.J ด้วยนะคะ รวมถึงท่านผู้ชมด้วยค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปใช้ลองรับชมแล้วก็ลองพิจารณากันดูได้นะคะสำหรับใครที่นึกถึงเรื่องรากฟันเทียมก็อยากจะให้มาที่ ดี ดี เอส Clinic เลยค่ะ
ค่ะ
เคลมเลยว่าคุณหมอมือเบาเนาะบอกไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย
ค่ะ ไม่เจ็บค่ะ เรามีหมอเฉพาะทางที่ดูแลในทุกๆเรื่อง
โอเคค่ะ
ที่ดีที่สุดค่ะ
ได้ค่ะ ยังไงวันนี้ขอลา อี พี ที่สามไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไว้กลับมาตามชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ